สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศงามค่ายแรงยูทีแคมป์ของดอนจันทร์ครับทีวีดอที่4ยียูทีแคมป์ของเนาะวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่สุดที่พิเศษในหน่อยหนึ่งเนาะฮะจะพาทุกท่านทุกคนนะ่ะมาชมภาพบรรยากาศงามค่ายแรงแสงแดดกำลังจะตกลงดินอยู่บริเวณส่วนทางด้านเทิงก็คือแถวาทางบ้านสีฐานเหนือน,นั่นเองแถวบรรยากาศแถวด้านเทิงนี่แถวสมแยกปากประสานี่เนาะเพราะว่าจุดนี้เขาสามารถทับส o มได้เพียงแต่ หนึ่งปีมีข้างเดียวเนาะเพราะว่าระยะเดือนนี้รู้สึกว่าดอกกดอกเราเนะสีขาวกำลังบาน,นเนาะคนบอกบรรยากาศเดี๋ยวจงพงงามมเป็นพงดอกเรเลยสีขาวว้ามีคน,นนับตั้งแต่จุดนี้เนาะจุดนี้ไปจซูสึกเลยเนาะจะพาทุกคนลงไปเบื่องทางด้านลุมและไปสัมผัสอากาศงามคายแรงแบบนี้น้ำกันเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างมาเบิ่งทางนี้จักหน่อยก่อนเนาะแล้วจึงคกกับไป ยามค่าแรงแบบนี้ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศดีเนาะแต่ว่าเสียดายในระยะน,นี้ก็คือตลาดตอนแรงมันเป็นปิดให้บริการโซคาวเนาะมีเพียงแต่ผู้ที่เป็นมากออกกับังกาย่างออกกับังกายเท่านั้นเองแถวนี้เองเดี๋ยวเ่บางที่อาจจะได้เบิงบ่งภาพมุมสูงเนะาะภาพมุมสูงจะนำดรนเนาะขึ้นบินให้ทุกคนได้รับชมกันเลาะสองหาแขมของสอง ฝั่งลาวไทยเนาะนครหลวงเวียงจันทร์กับอำเภอสีเสียงไม้จังหวัดหนองคายนั่นเองวิโด้แล้วนี่พาทุกคนไปเบิง่งโซนด้านลุ่มพุ่นเนาะแต่โบได้มาถึงด้านถึงนี่พระว่าจุดที่เพิ่นชิดเบ็ดยูะฮั่นแมนยังมีน้ําอยู่เนาะแลีวมาฮอดมือนี้น้ําแห้งแล้วเพิ่นก็นมีการชิดเบ็ดเดี๋ยวจะพาทุกคนยางไปเบิง่งด้านลุมน่มหนองกัน แต่ก่อนเขาอาจจะเห็นภาพบรรยากาศอยูุ่แถวบริเวณทางด้านนั้นเนาะเพื่อนจะมีตลาดนัดกลางคืน,น,นหรือว่าตลาดเต้นแดงนั่นเองบรรยากาศดีสุดๆเลยเนาะดีสุดๆเลยเพราะว่าเดือนตุลานี่เป็นเดือนที่จะวิตวิหน้าฝนเนาะวิตปลายฝนต้นหนาวแล้วนะบรรยากาศมันก็ค่อนข้าง,ง,งที่จะดีแน่อ่ามันจะหนาวแล้วอากาศค่อนข้าง,งที่จะเย็นแน่ ่อยยางตับทามองมาเลยด้วยเนาะมีหลายจุดหลายมองอหลายสถานที่เนาะไ้เฮาได้เที่ยวสมในแคมป์ของนี่จุดนี้จะเห็นพ่นเด่นหลายกว่าจุดที่ไปเบิ่งมาสุดแล้วนี่จุดนี้จะเนมเห็นชายหาดพ่นเด่นกว่วหลายเท่าที่ไปเบิ่งหมาข้างก่อนนั่นเลจุดนี้เพ่นกันยังเลี่ยงมากเอาไว้ให้คอยเฮาเฮาบริการพาผู้ใดอยากจะขี่มาก สุมพวหญาติอย่างสิแมนมาได้เนาะมาได้มาได้ไดว้าตื่นเต้นนะทุกคนพวกเราคอยแค่เห็นได้ขอเจ้าเอาลง f เฟซบุ๊กเนาะที่เขาเจ้ามาถ่ายหูกเ่บ้าเห็นตัวแท้แล้วโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยอันนี้น้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำที่ต่อมาจากน้ำของลุมพุ่นเป็นวังที่ซื้อ ทุกคนก็กำลังลังไหลามาเนาะพระเจ้าจะพากันไปลิ่นจิ่รูมพูดไปทายหูบกับมาเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิง่งน้ำกันเงียบเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิง่งกระสังป่าเพิดอันนั้นเป็นกระสังป่าเปิกนกระสังป่า ขิเดเบ็ดใส่ยวปลาพวกขินเบ็ดเลยมาหมูเชียวมาหยุบกระตองนี่เอามานั่งยองย่อในอู้ดอันผู้นั้นหันเพิ่นก่างมองยินรุมเพิ่นตอนนี้วันนี้จะเปลี่ยนทางทางนนับต่อมา ออรรถลงมาได้หอดลุมพี่เสยเนาะเพราะว่าทางนั้นลุมนี่มันจะเป็นดินทรายอย่างสิเป็นหาดทรายแบบนี้เอาหยางไปซื้อจอุดซูดฝุ่นเนาะก็จะมแนเจอกับแค,มข,แคมของแคมของแท้ๆเลยเนาะติดกับแคมของอยู่ลุมเพื่อนกับมีอาซิดเบตอีกจุดนี้จะมีฟาร์มมากนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนยยางไปเบิ่งฟาร์มมาก,กันก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งเทีละจุดทีลจุด ทำไว้อีกเนาะในนครหลวงแมงจันทร์ในของประเทศเราอะไรอยา่างนี้มันคำไว้อีอเนีในตอนนี้ก็มีจิตมงปลายแล้วแสงแดดกับกำลังค่อยํำแล้วหกโมงนี่มันํำปิดเลยขุนะมีมา่ขุนตัวสีขาวมากขาวงามเลยเนาะนี่จะเป็นคอกมา้า ตอนนั้นหันฝนตกมีน้ำหลานะพ่นเอาขึ้นไปทึงพุ่นเนาะเออเลี้ยงอยู่ทึงแล้วันนี้พนายายลงมาลุมมทางน้ำแห้งดิ่จุดที่หลายๆคนทีเพิ่นมาจะมาพากันมายางเรียนแถวนี้แหลนะมาถ่ายหุบกับมาอบอังบสิ ผู้ใดจะมาชมห้าบรรยากาศแบบนี้กับมาได้เดอ้อสำหรับสาวน้องค้อหล่งจันท์เนาะถ้าอยากจะมาสืบอายกินอายบรรยากาศเยน็ยนๆหน,นาวใายแรงแบบนี้มาได้เนาะมาได้อยู่แคมป์ของนอนจัน์นี่แหละทางด้านหลังบอาสามแยกปากปภาักนี่ด้านลุมมานี่แสงแดดกำลังดี ันนี้จะเป็นก่อเราเนาะก่อเรามีมากหลายตัวพูดทางด้านลุมพูดนะจะหลคนไปลงไปลุมผู้ไหลจะยางไปทางด้านลุมน้องกันนะเนาะแอ้จริงแเราสามารถเอารถมาฮอดลุมพี่ได้ได้ขี่รถจักรหรือรถใหญ่ลงมาลุมพี่ได้จนสุดหาดซ้ายพปเลยเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียวแสงแดดเบิดแล้วแสงแดดเขาเฟื่อแล้ว นี่หอยหอยตีนม้านี่ก็มาโอ้กินม้าแห้งเติบเนาะกินตัวม้านี่หลายคนเนาะที่เพิ่นลงมาหาฮอดลุม่เพิ่นีรถรถมาแต่ว่าเฮาหัจอดไว้ทางด้านเทิงพ่นเนาะ เพ็่นเมียนเครื่องอะไรด้หน่เนะอเอาะทางฟังพุนก็นจะเป็นหงแหมแม่ของแลนด์มาร์คดอนจันทา,างด้านน,าน,นั้นคือพอลงไปเบื้องจอนนั้นน้ำของก็ไหลน้ำของก็ไหลเบ่แห้งเนาะมึงหาดทรายเพื่อทีเพื่อนไส้ในการหาป่ากลับแล้วนี่ลุงกลับแล้ววะ เบอร์งานเพื่อนสิบสามคับสิบจับแล้วหยแล้วยังบได้ยันขอบึงขาไปชนอาวาได้สั่ไหน ไป mm hmm. หาทุกคนยางถั่วกันต่อจึงเดือดแล้วเนาะเฮือ <c oughs> <c oughs> อากาศจะแม่จะเป็นเงืนเหล็กเนาะสังกีตมันจะเอาเหล็กทิดเป็นเฮือมาจาะที่เป็นเฮือโอ้เนื้อแบ,บฟังนั่งกลใกล้เนื้อเนมก็เห็นกันแล้วแคมของฟังดันนั้นจะตามที่ถอยเบิงแผนที่เนาะแผนที่ระวางสายแดนลาวท้ายทางฟังนั่น็จะแม่เป็นอำเภอ,อสีเสียงใหม่ทางคนราฝากทางกับเา เป็นเนื้อใดเนาะทางพี่น้องทางกำนั้นสบายดีบ่เนาะระยะนี้เป็นเนื้อใดหากว่าพี่น้องทางฟังอำเภอสีเซ็งหม่ได้หาวโซคิปวิดีโอนี้ค่ขะคอมเมนต์ให้ในเดอ้อว่าเป็นเนื้อใดอยู่ดีมีแหงกันบ่เนาะพี่น้องาาลาวไทยบ้านไกลเหันเขียงดินกระยังซุ่มๆอยู่เนาะยังซุ่มยังมีน้า,าะวาอันหาก็แห้งเองเนาะ ถ้าว่าเป็นในระยะนี้แล้วขณนหากว่าบควิการระบาดของโควิดสิบเก้าอยู่ในนครหลวงอังจันอย่างสิเพิ่นจะมีการเปิดตลาดนัดเนาะเพื่อจะเกี่ยมออกพรรษาออกพรรษากะทีเส้าปลายนี่บอกว่าขั้น,ออนาาบูนมันทีเส้าเอ็ดก็จะเป็นทีเส้าสี่เดือนอ่าเดือนสิบนี่เดือออกพรรษาลาพระเจ้าก็จะมีบุญส่งเฮงาทาวาจันท์บรรยากาศแถวนี้ก็จะคึกคืดอ่าคึกคืนกับมีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาท่องเที่ยวมาชมบุญส่งเฮงาอย่างสี้เพราะว่าปีนึงมีค้างเดียวหลังจากบิดบุญส่งเฮงาแล้วก็จะเป็น บุญธาตุหลวงเนาะบุญพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ท้องฟ้างามเนาะงามงามเนาะตอนแรงอยงสิเนี่ยไปฟังนั้นก็เห็นเป็นครูกันเจือนแต่ฟังกันเจือนเนาะ,ะนั่นก็จะเป็นวัดเนี่ยไปเห็นวัดทางฝั่งนั้น ปีนี้ก็ยังโบหู้เนาะว่าทางผู้ใหญ่เพันสรีวานอใดเนาะเกี่ยวกับบุญประเพณีบุญทรงเฮาทางวัดจันอย่างเช่นสี่เพราะว่าในระยะนี้อยู่ที่เวงจันท์เอาก็ยังมีการระบาดของโควิด19อยู่เสีนะแต่ก็ต้องหาเบิ่งอีกเนาะอีกบเพราะว่าใอาทิตย์นี้แหละก็จะเห็นก็จะฮอดน้ำโบเป็นเห็นอ้อยวอาปีนซับหน้าซับหลังแล้วบุญวิทย์บุญทรงเฮาทางวัดจันไปก็เดือน1 1ก็เป็นบุญ พระธาตุหลวงวิจาดแล้วจริสินะหากว่าเพิ่นมีการกัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ,ๆตามฮิคองประเภทนี้เนาะเพื่อ,อเป็นการลืมคืนก็อาจจะนาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้หาสูมน้ำกันเนาะนกกํลาลังบินกบลงังย่างเข่าปลาเลยได้รำบันนี้เอาพาทุกคน,นย่างเขา่าปลาเบิ่งละ่ะมามันได้มาแล้วก็ต้องมาให้มันเถิดเนาะมานนาะันสิปินเท่าไรย่างเข่าในป่าเบิง่งป่านสิพาทุกคนย่างเข่าไปซอกกิบเฮ็ดเลยเนาะ โอ้หางน,นเพ่นใต้ดอกไฟแล้วห่าง,งฟังพี่น้องเขาหางฟังนั่นพี่น้องฟังไทยมันแต่เก่ากับโบหลายแบบนี้เลยนะแต่เก่ามันกับโบมีหลายแบบนี้มันก็มีการขยายแผ่พันออกไปแต่หลายเติมอีกอันนี้นขึ้นไปนี่ก็ังเห็นตึกอยู่นะตึกทางด้านกํากำลังก่อสร้างอยู่ หน้าที่เป็นหงแ ham จะเป็นหงแหมหลายกวัวจากาะซ่าแบบน,นั้นหงแห a m แคมปของอา้าวไะเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนี้น้ำกันเนาะจะพาทุกคนหยาบมาไปเบิร์ทางด้านลุ่มเนาะกันก่อนจักหน่อยหนึ่งเนะเาะเลาะแคมปของนั่นละจักหน่อยหนึ่งก่อนซะเราถามว่าผู้ใดญจะมาเที่ยวโซม,มาเบิร์ ดอกเราบานบานยามช่วงระยะนี้ก็มาได้นอนยู่ที่แคมป์ของนี่แหละหากว่าท่านไหนเนาะได้เข้ามาที่ตามอับสมในซ่องของใครแล้วก็เป็นก็ลืมเป็นกาลังใจใหน้เนาะโดยการกดไลค์ให้แน่ะหรือว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะ,ะเพื่อเป็นกําลังใจให้หรือว่ามีขอแนะนําติชมอัไนไดก็สามารถติชมในติมเดอแต่ว่าวิดีโอนี้เสียงอาจจะบ่ชัดเจนแล้วก็บอล้องเนะเนาะเกี่ยวกับ การบรรยายันระยะาช่ไหเพราะว่ามีอาการจีบคอแล้วก็วิตนวเนะี่ยแต่ก็อยากมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้เอาไว้เนาะใ้ท่านที่รับชมน้ำกันดนๆเธือนหนึ่งจะมีแบบนี้เนาะเดี๋ยวอีก่เพราะได้มือได้ยินขา่า,ขาวว่าจะมีพายุมาอีกแล้วย่านฝนตกนะฝนตกแล้วดอกมันก็จะหมดอ่านดอกมันก็จะรุนอย่างนีภาพบรรยากาศตรวนี้ก็จะหายไปเมือ่อเติบเนาหง,งายข้อแถวฟังนี่ก็ได้ ฟังแคมของสบายดีสบายดีพี่น้องทางฟังนั้นเป็นเขาใดเนาะทางฟังอำเภอสีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายโอ้ฝนกิดไตไฟเเ้เนาะแคมวัดแคมทาวัดเท่านั้นสวยงามนะทางนั้นก็ไดยังได้ยินเสียงจักตัดหญ้าเนาะบบบรกระโปได้คิดว่าหญ้าจะโไร้ไข <laughs> ่เพียงเพลงแต่เมรน้ำของขันเอาไว้เนะาะถามว่าไปมาหาสู่กันได้คือติเกา่าคือสีดีเนาะ ตอนที่ยังบบรันได้มีการปิดประเทศตอนที่ยังบบรันได้มีการระบ,บาดของวิสุิ์เข้าอย่างสิกล่าก็คือจะได้ใกล้ชิดกันหลายกว่านี้ไทยเทียวลาวลาวเทียวไทยจับจ่ายใส่สอยซื้อสินค้าอุดหนุนสินค้า่นกันและกันไปมาหาสูกันสะดวกสบายกบคงจะดีเนาะโบมีศาสตรไหแล้วเนาะที่ฟังเข้าใจภาษากันได้แล้วใส่ยู มีสายแดนที่ติดกันมีเพียงเตน้ำของขันคนลาาฟังภาษาไทยหูเรื่องอ่านภาษาไทยหูเรื่องเพราะว่าอบอรส่ะสุดท้ายวิดีโอนี้กัขอขอบใจเนาะน้ำทุกท่านที่ติดตามนะครับสมขอขับใจทูก,กำลังใจที่มีให้เสมอมาเนาะเป็นจังใดกัฝากทุกคนเป็นหนึ่งกำลังใจให้เนาะนะอ่ะ เป็นจังไดก็ฝากเอาไว้เนาะหากว่ามีโอกาสในต่อหน้าไปโควิดเซาเนาะหายแล้วเปิดประเทศมีโอกาสเราเขี่ยจะไปเยี่ยมเยือนไปเที่ยวทั้งฟังไทยเนาะเป็นทางพี่น้องทางฟังนั่นเนาะคิดว่าอยากจะไปทั้งหนองคายและก็ทั้งฟังนั่นเนะเาะอำเภอสีสิงหม่อยากจะไปจังหวัดเลยอย่างนี้สิ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามนะครับสมเอาไว้พอกันใหม่เนาะในวิดีโอถัดไปว่าค่อยจะพาทุกคนไปเบิงสถานที่ได้ตืมในน้องขอนหลวงมิงจันเพราะว่าอะไรเนี่ยนี่ไปได้แต่เพียงน้องขอนหลวงมิงจันเนาะออก่างแขวงบ่ได้เถอยขอขอบใจหลายๆสบายดี